อืม อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน Top fan อยากเป็น top fan เหรอคะ If you wanna be my top fan, yeah, please send me something เอ่อเอาอะไรดีอะเอาดาวดีไหม เอาดาวดีไหมสงสารคนแพ้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น rank ใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวเฟรมขอเปลี่ยน skin สัตว์เลี้ยงเป็นนกละกัน ทุกคนเอาฟรีสไตล์มาได้เลยนะ เอาที่ตัวเองชอบเลยนะคะ สองสามหกสองหนึ่งหนึ่งสามค่ะ สองสามหกสองหนึ่งหนึ่งสาม พี่ไม่หล่อลวง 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 เอากดไม่ได้ <laughs> ไป พี่ไม่หล่อลวง ไป ใครมาใหม่ก็ทักทายกันได้นะจับนะจับนะจับ ตาหน้ารอเข้ามาให้ทันนะคะ Can you send me something like um one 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 thousand stars? <laughs> I will I will make you top I will make you be at top friend top top fans. <laughs> อะไรวะเนี่ย I'm so sorry for that. I love you. I love you too.
พี่เฟรม
ว่า
ไม่มีอะไร
ได้เวลากินแล้ว
ปะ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 
ไปแล้วกันหน้าทำทรงแอคตรา
ได้ข่าวว่าแพ้หลายตาเลยเหรอ ใช่ เพิ่งชนะตาเดียวอะถุงนิ้วหายไปอันนึงเล่นยากมากขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับ ถุงนิ้วเหรอ เออ บางคนเขาก็ใช้ถุงนิ้วนี่เฟรมใช้เฟรมคิดว่าบางที มันจะทำให้การเล่นมันยากขึ้นหรือเปล่าถ้าเราไม่ชิน
ถุงนิ้วหายไปอันหนึ่งเล่นยากมากทีที
เล่นยากมากทีที ขอให้หาเจอ ต้องสั่งใหม่เลยหรือเปล่า จริง ๆ มันไม่แพงใช่ไหม แต่มันแค่ต้องแบบขี้เกียจรอเนาะ สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป กินข้าวหรือยังครับคนสวย เฟรมเปลี่ยนแล้วครับไอ้เต้ามารูดเฟรมจะไม่ทานข้าวเย็นค่ะ ทานข้าวทุกอย่างให้เสร็จก่อนแบบเป็นเช้าเที่ยงไปเลยอะไม่น่าจะเกินบ่าย ติดใจภาษาครับจังหวะนี้ ก็ส่งส่งภาษาอังกฤษมาค่ะเฟรมเฟรมพอตอบได้อยู่เฟรมแบบเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่แบบเด็กๆจนโตเลยค่ะ แต่ว่าจะใช้ grammar ไม่ค่อยถูกนะคะ เน้นๆแบบสื่อสาร ผมโสดมีเวลา อ๋อ โสดแสนดี เฮ้ย เกือบตกทุกคนมัวแต่พูด
ครับ
สี่วีสี่ยังไก่เลยแล้วจะมาเล่นนี่ว่าตายชัวร์เลย อุตส่าห์ฟาร์มปืนมาสุดท้ายก็เอามาให้คนอื่น จะมีคนมาลงแถวนี้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห ไอดีลองโชว์สกินอย่างก่ำเลย
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่แพงราคากันเองมากเอาหรอ เฟรมเคยเห็นในพวกเอออะไรนะ อะไรนะ D ดี ไอ วาย อ่ะ น่ารักเกินคน ขอบคุณครับ สวัสดีเจ้านัดด้วยนะ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยนะครับเจ้านัดขอบคุณนะ ใครกดหัวใจให้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ มีคนยังแบบฟลัดหัวใจให้อยู่เลยขอบคุณมากนะ น่ารัก
เฮ้เฮ้เฮ้
อ้าว แค่ฉันมีเธอ ยิปซีสวัสดีด้วยครับสวัสดีครับ หาว่าเฟรมหลาย เฟรมต้องไปกู้เกมมาอีกนะเนี่ย คิดดูว่าจากแบบว่าแดงห้าดาวใช่ไหม ตอนนี้เหลือ diamond สาม งง งง ปกติคนเรามันจะเล่นแบบขึ้นขึ้นลงลงได้ไม่น่าเกินนี้ปะอันนี้คือแบบ diamond สามอะทุกคนมันแบบ แพ้แบบหนึ่ง stream เนี่ย stream ไปชั่วโมงกว่าใช่ปะแพ้ทุกตาไม่พัก อืม
ไม่เกินนั้นแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวจะวืบอีกทีหนึ่ง silver แล้วก็ไปบรอนซ์ไปเลย พรุ่งนี้ไปสอบขอกำลังใจหน่อยครับสู้ๆนะคะสวัสดีครับสวัสดีต้นข้าวครับ ยังไม่นอนกันอีกเหรอ อุ้ยนี่สองทุ่มแล้ว ว่าสามสี่ทุ่มแล้ว ไม่ถืออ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 ือเพิ่งมาสวัสดีด้วยนะคะ คำว่ารัก ร้องเพลง เห็นอะไรแวบๆตรงนี้ทุกคนให้ยิง เข้าไม่ทันตลอด รอห้องหน้านะคะ กด sub เลยกด sub เลย เดี๋ยวเชิญไป เต้าเขียนต้องเก็บกดกด sub แล้วแหละเออ ฮึบวิ่งดิเอ๋ วิ่งไม่ออกอะเอ๋อะ นอนตีหนึ่งตีสองค่ะ ระวังจะเป็นหมีแพนด้านะคะ นอนเร็วๆบ้างนะ ทุกคนคิดดูปกติถังแดงหรืออะไรที่แบบมันยิงง่ายๆอะแต่ก่อนเฟยไม่ต้องแบบใช้สายตานะแบบมองไปปุ๊บยิงโดนเลย เดี๋ยวนี้คือแบบจ้องแบบจนตาจะถลนแล้วยังยิงไม่โดน โอ้โห ตาถลนยังไม่โดนเดี๋ยวคิดดู นี่ พี่ไม่ใช่คนหล่อลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารัก อ้าวเอากระเป๋าแพนด้ามาเหรอ กระเป๋าแพนด้าเลเวลสองเป็นสองเป็นสี่เหลี่ยมไหม เมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลย นอนได้แล้วครับไปพักเลยไปพักเลย จริงๆวันนี้ควรนอนนะจริง ถ้าเกิดว่าแบบยิ่งนอนน้อยอยู่แล้วอ่ะ วันนี้ควรพักนะ เป็นกำลังใจ พี่เฟรมเมินนอน สนแต่เกมนะ เอ้าเฟรมอ่านไปแล้วนี่ ก็เป็นกำลังใจให้ไงที่เราจะไปสอบหรือไปทำอะไรใช่ไหมเฟรมอ่านแล้ว เรานั่นแหละเมินเฟรม ไอคนใจร้าย กดให้ใจฉันยอมตลอดไป เสียงน่ารักขอบคุณครับ ทำไมไม่มีใครชมว่าเราหล่อบ้างวะ อุตส่าห์ทำตัวหล่อทุกวัน ต่อไปต้องเป็นแนวเซ็กซี่แล้วปะ นิตยสารสิบแปดบวกอะไร ต้องไปแนวเซ็กซี่แล้วปะ ฟ้าปั่นจนโดนด่า เอ้า พี่เฟรมอ่านแล้วเย่ๆ จัดไปเถอะครับ เพิ่งสังเกตโทรศัพท์ใหม่ เล่นเกม ขอวิธีเก็บเงินหน่อย <laughs> ทำงาน ทำงานแล้วก็ จริงๆก็ ก็ไม่ได้ คือมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้อยู่แล้วอ่ะ มันหาเงินเนาะโทรศัพท์ ก็เลยแบบ อืม พยายามให้มันแบบว่า ไม่เกินงบ <laughs> ก็แพงอยู่อ่ะ ห้าหกหมื่นอ่ะ ก็แพงอยู่แพงอยู่แพงอยู่ ซื้อโทรศัพท์เครื่องนึงแบบห้าหมื่นอัพก็รู้สึกแบบตับจะพังแล้วอะ ตับไตจะพัง แต่ว่าโทรศัพท์มันระยะยาวไง เราคิดถึงเรื่องแบบใช้ที่แบบสามปีอย่างต่ำ อย่างมากสุดก็เออห้าหกปีไปเลยอะไรเงี้ย หรือบางทีมันก็อาจจะได้มากกว่านั้น ถ้าเราแบบรักษามันดีๆเลย อันนี้คือสิบสาม Pro Pro Max เลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ บางทีเรามีงานที่แบบว่ารีวงรีวิวอะไรเงี้ย บางทีอาจจะไม่ต้องพึ่งกล้องใหญ่ไง ใช้กล้องนี้ไปเลย ก็เลยคิดแบบไปถึงจุดนั้นแหละ แต่โทรศัพท์เก่าก็หาเงินได้เยอะแล้ว ให้ซื้อหน่อยเถอะ โทรศัพท์เก่านั้นใช้ตั้งแต่ปีหกสองอ่ะ ตอนนี้หกห้าคิดดูอะ หาเงินได้เยอะขนาดนั้นก็เก่งแล้ว บางคนอ่ะโทรศัพท์เครื่องเดียวหาเงินได้เป็นล้านเลยนะ เหงา เหงาก็อ่านหนังสือ เฟมนี่ชอบอ่านหนังสือมากเลยนะคะ อ่านหนังสืออะไรก็ได้ มันฝึกสมาธิแล้วทำให้เราใจเย็น เมื่อก่อนอะเฟรมจำได้ว่าเฟรมอ่านหนังสือที่แบบมันจะมีร้านหนังสือแบบร้านดอกหญ้าร้านแม่อินอะไรเงี้ยตอนเด็กๆใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเฟรมก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ซื้อหนังสือทุกวันทุกวันทุกวันเวลาที่แบบไปรอคุณพ่อมารับอะไรเงี้ยตอนเด็กๆจนวันหนึ่งอะพ่อเห็นว่าเราชอบอ่านหนังสือมากก็เลยซื้อหนังสือแบบ เล่มแพงๆค่ะเล่มละห้าพันบาท แล้วแล้วพอเรารู้ว่าหนังสือเล่มนั้นมันห้าพันบาทนะเซตหนึ่งอะมันจะมีอยู่ประมาณสี่เล่มประมาณสองหมื่นที่จำได้ เราก็อ่านไม่พักเลยเว้ยอ่านแบบ เล่มนั้นอ่ะอ่านเป็นสิบสิบรอบเป็นพันพันรอบจนจำได้ทุกตัวเลยอะทุกคน มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ อืม การอ่านหนังสือ คือขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ยั่งยืนที่สุด จริงๆอ่านปุ๊บมันจะอยู่ในหัวเราใช่ปะเราไม่ต้องทำการ memory อะไรเลยคือมันผ่านตาแล้วก็จะจำได้ ยิ่งคนที่จำเก่งๆเทคนิคการจำนะคะก็คือ เทคนิคการจำของเฟรมก็คือนั่งสมาธิค่ะมันไม่ตลกนะนี่พูดจริง นั่งสมาธิ มีคนยิงกันเกิดขึ้นฮะไปดูดีกว่า พี่เต๋อจะรอดไหมน่ะ เสียงไมค์ใครอะของจีจี ไอวอลขาวนะยังไม่เจ็บ อู้ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ นั่งสมาธิแล้วเราก็โอ้โหเฟมโดนไหนอะ หลังยิงฟรีเลยอะตรงโขดหิน นั่นแหละอ่านหนังสือเป็นหลักตั้งแต่เล็กจนโตเพราะว่าคิดว่าเราทำอะไรไม่เก่งสักอย่างเลยเก่งอย่างเดียวคืออ่านหนังสือก็เลยอ่านไปเลย อืมแล้วก็อ่านเซตนั้นแหละ อ่านเซตที่คุณพ่อซื้อให้แบบห้าเล่มสี่เล่มห้าเล่มอะหมื่น ประมาณสองหมื่นบาทอันนั้นอ่ะอืมเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแพงมากเลยหนังสือสองหมื่น แล้วยังไงอ่ะเราต้องโฟกัสกับอะไรก่อนดีความรู้หรือว่ารายละเอียดในนั้นใช่ไหม ก็เลยอ่านจนแบบตาจะถลนเลยอ่านกลับไปกลับมากลับไปกลับมา แล้วก็ได้เงินจากการอ่านหนังสือสองหมื่นอ่ะ เพิ่ม จากหลักพันก็เป็นหลักหมื่นก็เลยทำให้รู้สึกว่ายิ่งอยากอ่าน ที่หาเงินจากการอ่านหนังสือได้คือหนึ่ง ไปพากย์เสียงสองอ่านหนังสือตามแบบชุมชนหรือว่าคนตาบอดหรือว่าหน่วยงานที่เขาต้องการกับสามเข้าร่วมประกวดการ กล่าวแบบสุนทรพจน์พูดคุยสอนใจอะไรแบบนี้ ตั้งแต่อายุประมาณแปดขวบ ใช้แอปอะไร stream คะใช้ โอ บี เอส ครับ เฟมก็เลยมีความสามารถในการใช้เสียงแบบว่าชัดๆเพราะๆอะไรเงี้ย อืมอืมอืม อุ๊ย มีคนเห็นพุงด้วยอ่ะ มีคนเห็นพุงทำไมมันไม่ติดกระดุม หนูไม่มีสอบ หนูสอบแล้วมาดูพี่เฟรมได้จัดไปเลยครับ เออ ฟังอีสานออกแต่พูดไม่ค่อยได้ พูดสิเดี๋ยวสอนให้ เดี๋ยวสอนให้ บอกอีสานบ่ยาก แต่ภาษาใต้ยากรู้สึกว่ายากยากยาก มีคนเห็นพุงด้วยเหรอ แล้วไฟ ไฟมันส่องไม่ถึงด้วยเนาะดำดำเนาะ พุงเป็นสีแบบน้ำตาล <laughs> ไอ้อ้วง เปล่าฉันหน่อย อันยองสวัสดีครับ ใต้บ่ยากดอกยาก น่ารักขอบคุณค่ะ พี่เอาเสียงหัวเราะมาจากไหนคะในแอปอะค่ะ อ๋อ SoundPlant ค่ะ SoundPlant มันจะเป็นแอปที่เอ่อสามารถที่จะวางเสียงลงในคีย์บอร์ดได้ว่าเราจะให้เอาไว้เอาไว้ตรงไหน แล้วคราวนี้เพื่อนก็ไปโหลดเอฟเฟกต์เสียงจากแบบช่องทางฟรีอะที่แบบใน Google อะไรเงี้ยที่เขามีก็ไป ไปก๊อปมา แล้วก็วาง อีกหกสิบคนก็แสน sub แล้วนี้ ไหนดูซิหกสิบหรอเอ้ยใช่ใช่ใช่ พรุ่งนี้น่าจะถึง พรุ่งนี้เราเตรียมกิจกรรมเลยดีไหมเราควรทำอะไรฉลองแสน sub ดีอะ
พันล้านเพชร
<laughs> เกินไปเกินไป เอ้าแสนแสนผู้ติดตามแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไอยาลังการ โอ้โหโปโปโป ไอเอ็มมันโปอะ โปนั่นนั่น ตั้งแต่ผมสั้นก็รู้สึกขี้เหร่อะมันไม่ยาวสักทีอะ คนใต้พูดเร็วด่าแรงเอาเหรอ เอ้าเมื่อกี้ยังบอกโปรอยู่เลย หมด map เขาเขาจะเก็บหมด map เลยไหมตี้เนี่ย ดูดิเจ็ด kill อะเกือบหมด
ประเด็นไม่ได้
map แล้วป่ะ
เก้าอ่ะ
เจ็ด kill สอง kill อย่างเงี้ย ไม่ได้ตึง
ถ้าแบบมันโกงไงใช้
ไม่ได้เป็นครับ
ไม่ได้ตรงไม่ได้ตึงเลยใช้ เอ็ม เจ็ดเก้า บอก
สี่ตัวกับเอาไม่ลงนะเมื่อกี้นะคุณตัวสี่ตัวเอาไม่ลงนะ
แล้ว สี่ วี สี่ เฟม สี่ วี สี่ เฟมจะแก้ยังไงอะเฟมต้องไปทำเอาเองเหรอ ขอบคุณครับทุกคน Thank you so much guys.
Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad.